สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นเดือนเกิดของไทยทีวีสีช่อง สาม ของเรากันแล้ว เมื่อเช้านี้ก็มีการรวมตัวกันของเหล่าซุปตา ไม่ว่าจะเป็น Chompoo Araya อันวิทยา ริต้า ชัยชาตโยดม และอีกเพียบ รายชื่อแล้วต้อง
ขอบอกว่าจัดหนักแน่นอนค่ะ
บรรยากาศคึกคักเหมือนเรียกน้ำย่อยงานมหกรรมครบรอบ สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม เพราะรักจึงจัดให้เลยล่ะค่ะ กับงานบวงสรวงใหญ่ละคร สอง เรื่อง สองรสเมื่อเช้านี้ที่หนองแขม โดยนางเอกซุปตา Chompoo Araya นำทีมพระเอกปีเตอร์คอปไดเรนดัล บิ๊กแพทริเซียแก๊ป เปิดตัวเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ ฝั่งนางเอกฮอตสิริต้าก็ควงพระเอกอันวิทยา ชายชาตโยดม โทนี่ เจสซี่ มาเปิดตัวละครลึกลับเรื่องมณีสวาทโดยผู้จัดพี่คิงสมจริงเปิดใจว่าทั้งสองเรื่องเดินเครื่องถ่ายทำมาพร้อมๆกัน และสนุกเข้มข้นทั้งคู่ สาวชมเป็นไฮโซจิกกัดกับพระเอกปีเตอร์ในวิวสวยๆ แนวโรแมนติกคอมเมดี้ตามถนัด ขณะที่สาวริต้าเป็นพญานาคที่กลับมาทวงคนรักในอดีตชาติคืนด้วยแรงแค้นซีดเวอร์เลยล่ะค่ะ
พระเอกเองมันจะเป็นแนวแบบว่า เหมือนค่อนข้างจะกัดกัดปะทะปะทะคารมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้
จริงๆแล้ว character ผมจะขี้อายทำอะไรไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืมคือเป็นผู้ชายแบบเหมือนหำหามนิดนึงก็สนุกดีเรื่องนี้ก็จะแบบมีสัตว์เยอะเพราะว่าเอ่อพระเอกก็เป็นสัตวแพทย์อะไรเงี้ยเราก็จะมีสัตว์แบบตัวแบบนักแสดงหลักที่เป็นสัตว์อะไรเงี้ยมาเข้าฉากค่อนข้างเยอะมีมีม้า ม้ามีม้าม้าวัวนี่เป็นตัวเมนเลยก็ฝากนะคะก็หนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นละครเบาๆนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องนี้คือทุกคนเล่นแบบน่ารักหมดเลยอ่ะเป็นแบบเป็นกลิ่นอายแบบ comedy หมดเลยจะได้ดูปีเตอร์ด้วยปีเตอร์ถอดเสื้อด้วยนะโอ้ย